ได้ จ้า จำได้ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีวันตีหลังฝนตกนะเจ้าเนาะ ท้องฟ้าเคลียร์มาน้อยหนึ่งจากกลุ่มหมอกควันวันนี้สดชื่นขึ้นหน่อยฝนตกเป็นวันที่สองแล้วเจ้าแถวบ้านหญิงหนึ่ง แต่ก็บ่ตกเยอะ หมอก หมอกหน้าหักเนี่ย <laughs> บ่ตกหนักตกหนาต่อใดหนึ่งเก่า บางตีบางแห่งเปิ่นพายุ
เย็นสบาย
มีลูกเห็บด้วยเนาะหมอกเย็นสบายเนี่ยเนาะพอดีมีเอ่อลุงลุงเปิ่นมาตอดแห่กันเจ้าหญิงหนึ่งก็กำลังมาเก็บบรรยากาศน้ำมะวันแรก อ่ะบ่อู้เยอะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยเจ้าเจ้าพอดีเลยมีลุงลุงเพิ่นมาตอดแห่กันเนาะ น่าจะได้ม่วนอยู่เจ้า <laughs> อาศัยป่านีแฮ อาศัยป่านีแฮมาเข้าจำ เดี๋ยวเจ้ามาลุ้นด้วยกันเจ้า ยังมาสักตัวเถอะเอ้ยหนึ่งตัวเอ้ยปลาซิวหลอดด้วยเนี่ย ปลาซิว ลุ้นด้วยกันเจ้าน่าจะมีช็อตเด็ดแน่วันนี้นะ ถ้ายังมีป่าอยู่นะเจ้าเนาะถ้าป่าอยู่ปื้นต้นเอ่อต้องฝายเยอะก็อาจจะ ม่วนด้วยเจ้า ลุ้นกันดู
เนี่ยเนี่ยมันเอาเนี่ย
<laughs>
เนี่ยมันเอาเนี่ย
โอ้ยดิ้นอยู่ ปลาซิว ได้กับตัวที่มันใหญ่ ใหญ่หน่อยถึงจะได้ ตัวน้อยนี่จะหลอดมั่วเจ้า จำหนึ่งทางอยู่นะ โอ้นั่นมาแล้วมาแล้วไปอย่าหมด เดี๋ยวตัว
เดี๋ยววางเร็วๆ จะได้อะไรให้มีอย่างเกิดอ่ะ
<laughs> โอ้ยไปอย่าหมดเป็นฝูง ได้ตัวแรกละมันมันมัน <laughs> โอ้ยตายแล้วเสียดายฝูงตะกี้
โอ้กูตักเล่นน้ำป้องเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปหลุมว่าว่าน้ำน้ำแห้งว่าน้ำแห้ง น้ำ
โอ้
คนลงอ่ะของเสียงอ่ะ
โอ้รอดหัวที่ไหนหมอ จำได้ใจหลายวัน ไอ้เหี้ย แต่มันได้ใจ ตัวรอดคือ ตาประกาศเตือปล่อยมันไป กระจกแล้วไม่เอานะคะ
มันออกมาหันเป็นว้าป่ายพุ่นเนาะ
เออมาเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมันยังตื่นเตี้ย
แสดงว่ามีมันนักละ อืม
มันฝนตกหนักป่ามันขึ้น
เจ้า
ลุมบุกเอ็นนี่ลุมบุกเอาเขียม
แกไปลองหลุมมาแล้วแหละ
ไปมาแล้วสองวันแล้ว
อ๋อ ไปลองหลุมมาแล้วก็บ่ได้เหมือนกันเจ้า
ก็ก็จะขึ้นขึ้นมา
นี่เอาออกค่ะเนาะ
แค่ไปเขาโมกันไป เอากับแก่เนี่ยเอาลิกเอาอย่างขึ้น นี่ถ้าปีเขานั่นน่ะ ไปพุ่นได้แฮะ พุ่นเห็นเนี่ยเขาหน้าของที่ตรงนี้
มันจะดีเหรอคะแบบนี้
ไอ้ต่ออย่างหน้าจำเปิ้น นั่นสาวนะอีหัว
<laughs> ดูบรรยากาศตอดแห
ไม่ไม่ก่อนนะไป เราอะ
เมื่อกี้ป่าใหญ่ออกขั้นเนาะ ไอ้เป็นตอดขวบมัน ได้มันได้บ่ฮู้
มันยองอ่ะ เดี๋ยวอะไรมันเป็นหลุมบุกกเดี๋ยวเขาไปเอาหมู ซ้ายอยู่ก็เนี่ย
ทีนึงยุดยกยอมาประมาณสิบกว่าวันเจ้า สิบเจ็ดวัน
ปากมาจาก
กำลังมายกวันแรก รู้สึกเหมือนยอจะหนัก
อ่านประมาณหมา หมาหมา ย่อมาย่อมาข้างไหนย่อมามุมมันน่ะ
ชกด้วยนี่เอานะ ทำไมเป็นแบบนี้
ออกอะ ออกนี่ เราก็ยังแบบมันลมนี่ ตาแข็งเลยผมเลย แข็ง มันหนีที่ย่านแข็ง สามปีท่านนี่ แข็งมันมันนี่ ไอ้สะดุ้งขี่ไปขี่มันก็ขี่ได้แห่นะโหอ่ะ
ป่าบ่ค่อยมีเจ้า
เอา
บ่ค่อยเยอะ
ปาก
เดี๋ยวต้องได้สักฝูงจ้าตะกี้เสียดายฝูงตะกี้เจ้านี่ยกตันยกสักกำ
เอาไกลๆกันเอา
กำลังจะยกมันโดดไปให้หมดก่อน
มันอยู่ลมมัน มันพอกัน เอาเล็กไปเห็นแฟนเลยเฮ้ยพอไปเฮ้ย โอ้ ลุกลุกลุกแต่ซ้าย
เจ้าไอ้คนได้อยู่ ผับบู
ปีใหม่ผมจ้างไปไหนอะเนาะ มานี่หมดอะเนาะ ของใครของเด่นเนาะ
โอ้ยกะ เอาไปเหตัว จ้องจะเกิด เจ้า ทำไมวันนี้ที่ได้ทีละตัว เข้าตรงปืนนี่ตัวนี้ นี่มันจะดีเหรอคะแบบนี้ ป่าผมมี ซามาวันแรก ปลาปกป้อม โอ้ยเกือบมาได้พี่กา <laughs> ตำได้ฝูงอยู่เจ้า
มันจะเป็นได้แบ่งกันพอ
นานมันนาน
ถามอะไร
นี่กะ อันก็ไม่ได้เป็นคลิปนะเจ้านี่
รอบละตัวเพาะ
นี่ตัวใหญ่
รอบละตัวก็เจ๊
กลมเขาใหญ่นะเจ้านะ มันนานปลาสร้อยล้วนๆเจ้า
เอาอยู่นะ
ได้ได้ได้
ยาม
ปลานี่มันบดโดดนะเจ้าเนาะเป็นปลาเนื้อนวลเจ้า ตัวจะยาวๆแต่บดโดด เจ้านี่เจ้าเปิ้นจะไปกันละเปิ้นลงไปตั้งหลุมกันแล้วเจ้านี่ ป่าบ่ค่อยเยอะเนาะตรงตรงท้ายไฟบ่มีป่าเจ้ามีมันนัก ปลาก็ลงไปตั้งหลุมบนหมดละ นี่ก็จะลุ้นอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง ปูหนึ่งตัว <laughs> ปูยังก็มู มีไข่เต็มท้อง ลงมา ปล่อย ใจอาหารหล่อก่อนเจ้านี่ เจ้านี่เจ้า บรรยากาศ อ่าหลังจากคนตอดแหเป็นปิกไปหมดเนาะ ป่ามันก็ปิกมาออกคือหันอยู่แต่ว่ามันบ่เข้าจำเลยเจ้าเพราะมีคนกวนป่าก็บ่เข้าเลยเนาะ ป่าอาจจะมีน้อยเจ้านี่ เอ๊ะยีนึงยืนยกแหมเป็นร้อยกำมันเจ้ามันได้สักตัวแต่แต่เนี่ย จะให้ดูได้แต่ช่วงแรกๆแค่นั้นไม่กี่ตัวเองเจ้าดูผลงาน <laughs> ได้ถ่ายได้เก็บบรรยากาศให้ดูสั้นๆเนาะ วันนี้หลังฝนตกแต่ป่ายังไม่เยอะเจ้าน้ำแห้งเยอะแต่ป่าไม่เยอะเนาะ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าป่าไม่ได้ขึ้นมาตั้งบนเพ่ ขึ้นมาบ่ถึงเนาะ อาจจะน้ำ อาจจะฝนตกน้อยลำไป แค่เจ้าเลยสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อน วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเจ้า เอามือหายงอมหายเหงาหายคิดถึงเนาะกับบรรยากาศยกยอเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าติดตามอยู่หนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า